ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของเซียนประโคนชัยนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ คลิปแรกโค้งแรกเพิ่นใหายมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด หลังเลขออกเพิ่นก็ปล่อยเลยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นก่อนจะไปชมคลิปไม่คลิปโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาจะซูมให้เห็นคลิปโค้งแรกเป็นแบบใดนะคะ คลิปแรกเป็นแบบใดงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขาสามโตโต้นะคะเซียนประโคนชัยนะคะนะคะคลิปแรกโค้งแรกวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเพิ่นให้แบบนี้นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นให้ศูนย์กับเจ็ดกับเก้าเน้นที่เลขศูนย์กับเจ็ดนะคะ เลขสองตัวอาจารย์จับให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเน้นที่เจ็ดห้านะคะ ไปกับบนล่างนะคะ เลขสามตัวอาจารย์ให้มา แปดสี่ศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดห้านะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลกับเป็นคลิปแรกโค้งแรกของอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะเพิ่นให้แบบนี้นะคะกับบ่รู้ว่าจะเข้าคลิปแรกหรือคลิปสองนะคะค่ะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนประโคนชัยในคลิปโค้งสุดท้ายงวดหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอโทษได้หลายเด้อค่ะเด้อนนทิยาโทรกลับสาวถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
อ๋อบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเข้าใจอยู่
หลายอาจารย์หลายสำนักเพิ่นส่งมาให้เป็นโค้งสุดท้ายทั้งนั้นเลยค่ะ
แม่นครับแม่นต้องไปโค้งสุดท้าย
อาจารย์ทำงานอยู่บ่ค่ะตอนนี้
ทำงานเนาะ
เว้าเว้าได้อยู่บ่ค่ะ
สะดวกพ่อ
ฮะ
พ่อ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 
พร้อมอยู่ค่ะพร้อมอยู่
อ่าพร้อมได้รถเพราะว่ารถมันก็ห่าง
ค่ะค่ะค่ะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายลงเลย
ค่ะ
ลาดเก็บแรกก็ยังคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะค่ะ
เก็บแรกก็ยังเต็มอยู่ เต็มเออผมยังให้หางเดียวเนาะผู้เจ็ดหางบ่
แม่นค่ะ
อ่า แล้ววันที่สิบเจ็ดคนเนาะลงไป
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าเนี่ยของสุดท้ายก็ มาแล้วมาฮอดแล้ว ครับเอาเลยเด้อ
ค่ะ
เราบ่เป็นการเสียเวลา ครับผู้แรกครับ
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าสอง
เก้าสองค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ ฮัลโหล
กัน ครับผมกันสองศูนย์
สองศูนย์ตัวกัน
สองศูนย์เป็นตัวกันเด้อ
ค่ะ
ครับเลขสองตัวมีอยู่ทำนี่แหละครับ
ค่ะ เลขสามตัวมีป่ะค่ะอาจารย์
ตามตัวตามตัวมันมีมันมีอยู่ตัวหนึ่งเลยร่วมกันกับเลขทูปก็เป็นสองตัวพอดี
ค่ะ
ครับ เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
ไอ้เลขทูปก็คือศูนย์ เจ็ดแปดเออ
ศูนย์เจ็ดแปด เลขทูป
ครับ
เลขสองตัวอาจารย์เน้นตัวได้ค่ะ
เลขสองตัว ผมเน้นให้ เก้าสองตัวเดียว
เก้าสองหางเดียว หมดไปค่ะอาจารย์
เน้นเก้าสอง
อาจารย์หมดอาจารย์หมดไปค่ะ
ครับ เออนั่นเดี๋ยวอีกอยู่ให้ระวังเลขเบิ้ลน้ำแน่
ค่ะ
เอาเลขเบิ้ลน้ำหางอีกหางหนึ่งก็ได้
ค่ะ
คือหกหกเด้อเลขเบิ้ล
หกหก แล้วนนทิยาทวนเลขอาจารย์จักน้อยหนึ่ง ค่ะเลขอาจารย์เซียนปากโค้นใช่งวดวันที่ หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเป็นโค้งสุดท้ายอาจารย์ให้เลขสองโตมา เก้าหนึ่ง เก้าสอง ห้าเก้า หกหกโตกันสองศูนย์ตรงกันปะค่ะอาจารย์
ตรงกันครับตรงกัน
สำหรับเลขสามตัวอาจารย์ให้หางเดียวคือเจ็ดสามศูนย์เลขทูปกับศูนย์เจ็ดแปดตรงกันปะค่ะ
ตรงกันครับ
ค่ะนนทิยากับขอบคุณอาจารย์หลายหลายด้วยค่ะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะขอให้อาจารย์โชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์เซียนปะโคนชัยในโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้านะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสู้มาเห็นอีกรอบนึงนะคะ นะคะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะอาจารย์เซียนปะโคนชัยเป็นไห้ เก้าหนึ่งเก้าสอง ห้าเก้าหกหกนะคะตัวกันคือสองศูนย์ที่นนทิยาเขียนไว้สีแดงนี่นะคะเลขสามตัวก็จะมีเจ็ดสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดนี่เป็นเลขทูบนะคะตัวเน้นของเลขสามตัวก็จะมีเจ็ดสามศูนย์เลขสองตัวคือเก้าสองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะเป็นโค้งสุดท้ายของเซียนประโคนชัยนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักกันพลาดกันลืมนะคะ เข้ากับมาลุ้นนำกันว่างวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้านี่นะคะเลขของอาจารย์จะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาสามตัวโต๊ดนะคะ งวดนี้เป็นแบบนี้นะคะโค้งแรกก็เห็นแล้วนะคะเปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วนะคะ นะคะว่าเป็น เบิ่งเป็นการบันเทิงเบิ่งเป็นสถิตินะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เบิ่ง ก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเฮาเบิ่งเป็นสถิตินะคะหรือเบิ่งเป็นการเปรียบเทียบนะคะนะคะนนทิยาก็ขอยุติเลขโค้งสุดท้ายของเซียนประโคนชัยในงวดหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ